วน,นี้วันที่6มกราคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่4ที่ข้าพเจ้าน,นายธนพัฒน์เขียวชอุ่มขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาัคาระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจากกวาเรสุอัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธามมังมุนิราชัดสาสนันตุสักขโมกขะทังสักเเคกาเมจารูเปสกิริสิกะรัตะเตจันตริเควิมาเนทีเปรัตเทจักคาเมตโรนะคาหานเนเคหาวัฒุมิเขเตภุมมาจะยันตุเทวาชาระธารวิสเมียขาคันทับพนาคา ตัทันตาสันติเกยังมูลิวาราวัจนะสาธว์วเมสุนันทุธรรมะสวนณาการอายมพัดันตาธรรมะสวนณาการอายมพัันตาธรรมะสวนาการอายมพัดันตาสองบทบูชาพระรัตนตรยัยอิมินาสกาเรณพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเรนะสังขังอภิปูชยามะสามบทกาพระตะไตอระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภะคะวตาธมโมธรรมังนามาสามิ ตุปาติปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโคสังขังนะมามิสี่บทสวดนามการะสิทธิคาถานะโมตาสาัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตาสาัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสาห้าบทสวดไตสรณะคัมณะปาถะพุทธังสารังคัจฉามีทำมังสารังคัจฉามิสังฆังสารังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารังคัจฉามิทุติยัมปีทำมังสารังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารังคัจฉามิ <c oughs> ตาติยมปีพุทธังสรานังคจชามิตาติยมปีธรรม,มังสนานังคาชามิตาติยมปีสร้างคังสลนานังคจชามิหกบทสวดสัจจก,กิริยาคาถานตถิเมสลนานังอัญญ,ญพุทธเมสารนังวรังเอเตน,นะสัจวชเชนะโสถิเมโหตุสพปทา นัติเมสารนังอันยังธทมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสโสติเมโหตุสัพพทานัติเมสารนังอันยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสโสติเมโหตุสัพพทาเจ็ดพุทธา,า,านุสติ ทิฏฐิโสภะวาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาซาลทิสัต t าเทวมนุสซานังพุทโธภะวัติแปดธรรมานุสติสวากาโตภะวตาธรรมโอสันติทิโกะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโูหิต ก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปัตติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาที่ทางจตาริปุริสยุคานิอัตถุริสปุคะราเอสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอันชาลีการานิโย อนุตารังปุญญาเกตังโลกัสสัตติสิรัตนะสุยานิทักปุตตานิสัมมาคตานิภูมิมานิวายานิวะอันตาริเคสเพวะปุตตสุมะนาภวันตุ อาทปิสักสักกัจจโสนตุภาสีตังตัสสมาหิปูตานิสาเมธะสเพเมตังการโอรามานุสิยาปชายาทิวาจาลตโตจารันติเยพะริงตัสสมาหิเนระคาถาอปปมตายังกิจติวิตังอิทาวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปานีตังนะโมนะสัมมงอะทิ ตัทถะคาเตนะอิธรรมปิพุทเทระตานังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขายังวิราคังอามะตังปะนีตังญาติชัะคาสักัยยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมาธิกินติอิธรรมปิธรรมเมระตานังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยมพุทธเศทโทปริวันนจีสุจิงสมาธิมานันตะริกันยะมาหูสมาธินาเตนะสัมโมนวิชติอิทรมปิธรรมเมรตานปะนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโโตุเยปุคลาอัฏฐะตังปะสัทธาจตตาริเอตานิยุขานิโหติเตทะกิเนยา สุขัสสะสาวะกาเอเตสุทินานิมหาภาลานิอิธรรมปิสังเครัตานังปานีตังเอเตนะสัตเจนะสุวัติหอตุเยสุปายุตตามานาสะทันเฮนานิกามิโนโคตามะสาสนัมหิเตปติปัตตาอมตังวิไคหะรัตมุตานิพุติงพุนชะมานา pirang kera tanang baniang eten satna suwaih hotu ya tintha kiropating siitosiya jatuh piwa te piasanpak kamambiyo ta thu bamang sebu diang watami yo ah sajane awe dapat seihham pisang kera tanang Pak niang eten satak suawaih hotu เยอริยาสัจานิวิภาวายันติคำภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโนติสุภุสัปะมัตตาณเตภะวังอัธมยาทียันติอิธรรมปิสังเคระตนังปณนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหวัสทัศสนสัมปทายา ตัายสุธรรมชาหิตาพวันติสักกายทิฏวิจิกิจิตันจาสีละพะตังวาปิยะทัตถิกินจิจหูหะจัตูหะาปายหิจวิปมุตโตจะจพิธานานิอภพโภกาตุงอิธรรมปิสรัตนงปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวุวติโหตุ กินจาปิโสกามังกโรปิปะปักกงกายเยนวาจายุทธเจทัสวาอภัพโหโซตัดสะปัติดชัทายาอภปตาติทาปัสสาวุตตาอิธรมปิสังเครตันังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัธิโหตุวาณปะคุมเพยาธาปุสิตาเคคัม ขิมห้านะมาเซปะทามะสมิงขิมเฮตะทูปะมังธรรมวรังอเทศสยนิพานะคามิงปะรังหิตายะอิธรรมปิพุทเทระตะนางปะนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วโรวรันยูวราโทวราหาโรอนุตตโรธรรมวาังอเทสยีธรรมปิพุทธะตรตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนาวังนัตทิสัมภวังวิรัตติตายติเกภาวะสมิงเตกีนะพิชาวิรุณิชนทา นิพันติทีรายัทายามปะทีโปอิธรรมปิสังเครตานังปนีตังเอเตนะสัตเตนะสุวัติโหตุยานิแทภูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตาริเคตะทาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนามัสสัมะสุวัติโหตุ ยานีททภูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตาริเคตถาคตังเทวมนุสปูชิต hey. ังธรรมังนามาสามาสวัติโหตุยานีททภูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตาริเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังสังขังนามาสามาสวัติโหตุสิบเอ็ด อาตาติยปริตปฎย่อสัพพะโรคะวินิมุตโตสัพพะสันตปาวะจิตโตสัพพะเวระมติกันโตนิพุโตจตุวังภาวะสัพพีตโยวิวัชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภาวะวันตารโยสุขีทีขายุโกภาวะปิวัฒนสิริสนิจังุทธาปจายนโน สัตตารธรรมมาวันติอายุวนโนสุขังพระลังสิบสองอาทิตตปริยายสุเอวมเมสุตังเอกังสม,มยังภักขวาขายายังวิหารติขายาสิเสสัตถิงพิกุ สหัสเสนะตตระโคภควาปิโคมันเตสีสพังปิกเวอาทิตังกินจัปิกเวสพังอาทิตังจากุงปิกเวอาทิตังรูปาอาทิตาจากุวิญญาณังอาทิตังจากขุสัมผัสโซอาทิตโตยามปิทางจากขุสัมผัสสัปตยาอุปัจจติ เวทายิตังโสขังวาทุขังวาอทุกขมาสุขังวาตามปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคากินาโทสักินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชารามารณเนนสโซเกหิปาริเทเวหิทุเขหิโทมานาเซหิอุปายาเซหิ อาทิตตันติวัฏามิโสตังอาทิตตังสัตธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตตยามปิทางโสตสัมผัสสปัพฐยาอุปปัจจติเวทไยตังสุขังวาทุขังวาอทุขามสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคากินาโทสกินาโมหกินาอาทิตตังชาติยา สารามาลเนนัสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมานเซหิอุปายาเซหิอาทิตตันติวัฏามิคานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานวิญญาณังอาทิตตังคานาสัมผัสโสอาทิตโตยามปิทังคานาสัมผัสปัจจยาอุปัจจติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอรุคามาสุขังวาตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตังอาทิตตังราคากินาโทสกินาโมโทหักกินาอาทิตตังชาติยาชารามารณีนัสโซเกหิปาริเทเวหิทุกเกหิโทมานาเซหิอุปายาเซหิอาทิตตันติวะทามิ ิวห้าอาทิตตาลาซาอาทิตตาชิวห้าวิญญาณาังอาทิตตังชิวห้าสัมผัสโซอ,อาทิตย์ต่อยามปิทางชิวห้าสัมปัจะสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทใยทังสุข,ขังวาทุข,ขังวาทุกขมาสุขังวาัมป <c oughs> ีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังรา,าคะกินะโทสกินะโมหะกิน อาทิตตังชาติยาชะรามารณีนัสโสเกหิปาริเทเวหิทุเขหิโทมนาเซหิอุปายาเซหิอาทิตตันติวัามิชายโยอาทิตโตโุถาาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตงกายสัมปัสโซอาทิตโตยมปิทังกายสัมปัสสปัจจยาวปัจจติเวทใยตังสุขังวาทุขังวา อาทุคามาสุขวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคากินาโทสักินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชะามารณีนะโสเกหิปาริเทเวหิทุกเขหิโทมานาเซหิอุปายาเซหิอาทิตตันติวัฏามิมโนอาทิตโตธรรมะอาทิตตัมโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทาง อโนสัมปัสสะตระยาอุปัชถิเวทายตังสุขังวาสุขังวาสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคาคินาโทสักินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามะรานีนัสโศกเฮหิปาริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิ อาทิตติวัฏามิเอวังปสัสสังพิกเวสุตตาอาริยาสาวโกจกขูสมิงปีนิพินทติรูปเปสุปีนิพินทติจกขู่วิญญาณีปีนิพินทติจกขูสัมผัสเสปีนิพินทติยำปีทางจากขูสัมปสัพพตยาอุปัชัชติเวทยิต่างสุข,ขังวาทุกข,ขังวาอาทุกข,ข,ข,ขมะ สุขขงว่าตัสมิงปินิพินทติโลตัสมิงปีนิพินทติสัตเทสุปนิพินทติโซตาวิญญาณในปีนิพินทติโซต่สัมผัสเซปนิพินทติยามปิทางโซต a สัมผัสสัตยาอุปัตติเวทายังสุขข้างว่าทุกข้างว่าอทุกขมาสุขข้างว่าตัดสมิงปีนิพินทติ คานาสมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานาวิญญาณิปินิพินทติคานาสัมผัสเซปินิพินทติยัมปิทางคานาสัมผัสสัปปะยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุขมาสุขังวาต้สมิงปินิพินทติสิวหายะปินิพินทติระเซสุปินิพินทติสิวหาวิญญาณิปี นิพินทัตติเชีวห้าสัมผัสเสปีนิพินทัตติยำปีทางชีวห้าสัมผัสสปัตยาอุปัตติเวทใย่ตังสูข้างว่าตุข้างว่าทุขมาสูข้างว่าตัดสมิงปีนิพินทัตติกายะสมิงปีนิพินทัตติพลทัพเพสุปีนิพินทัตติกายะวิญญาณในปีนิพินทัตติกายสัมผัสเสปีนิพินทัตติยมปีทางกายสัมผัสสปัตยา ปถิิเวทายตังสูข้างวาสุทุกข้างวาทุกขมาสุข้างวาตัดสมิงปีนิพินทติมานาสมิงปีนิพินทติธรรมสุปีนิพินทติมโนวิญญาณีปีนิพินทติมนสัมผัสเสปีนิพินทติ ยามปีทางมโนสัมปัสสปัจยาอุปัชติเวทายังสุขข้างวาทุข้างวาทุกขมะสุขข้างวาตัสเมิงปีนิพินทตินิพินทางวิราชติวิราขาวิมุตจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติยานังโหติขีนาชาติอุสิตังพรมหมาจรียังกตังการานียังนาปัง อิทัตตายาติปะชานาติฏิอิทัามโวจะภะวะอัตตะมะนาเตภิกขุภะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจัปานะเวยากลานัสมิงพันญามาเนตัสสะภิกขุสหัสสัตสะอนุปาทายะอาสะเวหิติตาริวิมุตติงสุติ สิบสาอนตัตตลัคนะสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสม,มยังภักวาภารานาสิยังวิหาราสิวิหาราติอิสิปะตะัตนธมิคาถาเยตัตะต,ะตะลโคภักวาปัญจวัคคียะพิกขุอามันมาเตะสิรูปังภิกขเวอนตัตตารูปัญจทิขิทังภิกขเวาอัตตา ภาาวิสานายทางรูปังอาภาทายสังวัตเตยะรับเพทะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหอสีติยัสมาจารโคภิกเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภาทายสังวัตตินาจารัปติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหอสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังพิกเวอัตาอภวิสานยิทังเวทนาอภาทายาสังวัตเตยารัเพทะจะเวทนายาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติยาสมาจักโคพิกเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอภาทายา สังวัตตินัจจะรัปติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหูสิติสัญญาณตาสัญญาจะยิทังพิกเวอัตตาอาภาวิสานายิทังสัญญาอาภาทายาสังวัตยาระเพิาจะสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาโหสิติยาสมาจะโคปิกเวสัญญาณตาตาสมาสัญพญาอาภาทายะสังวัตตินาจารพติสัญญาญาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติสังขารานัตตาสังขาราจหิทังปิกเวอัตตาอาพวิสังสุนายทัง สังขาราอภาทายาสังวัตยุงระเพราตาสังขารเรุเอวังเมสังขาราหอนตุเอวังเมสังขาราอะเฮสุนติยาสมาจารโคภิกเวสังขารานัตตาตาสมาสังขาราอภาทายาสังวัตตินาจาราภะเตสังขารเรุเอวังเมสังขาราหอนตุเอวังเมสังขาราอะเฮสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะหิทังพิกเวอัตตาอาพาเวสานายิทังวิญญาณังอาพาทายสังวัตติาระเพธาจะวิญญาณังเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติยาสมาจากโคพิกเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายสังวัตตินาจะรับิ วิญญาณเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติตังคิงมัญญาธาพิกเวรูปังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังพันเตยามปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปนานิจจังทุกขังวิปารินามะธรรมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะ เอโสหามัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเฮตังพันเตตังกิงมัญญาทะพิกขเวเวทนานิจาวานิจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปารินามะธรรมังกันลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอกังมัม เอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเฮตังพันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวสัญญานิจาวานิจาวาเตนิจาวพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปารินามะธรรมังกัดลังนุตังสามโนปัสิตงเอตังมะมา เอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตาหิอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญะถาภิกขเวสังขารานิจาวานิจาวาตินิจจาันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังันเตยัมปนานิจจัง ตูกข้างวิปปะทีามาธรรมังกันลังโนตังสามโนปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาทินเให้ตังพันเตตังกิงมัญถาภิคเววิญญาณังนิจังวานิจังวาติอน yes ิจังพันเตยำปนานิจังทุกข้งวาตังวาติทุกข้างพันเตยำปนานิจังทุกข้งวิปปะ ปรินามะธรรมังกัรลังนุตังสมาโนปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสสมิเอโสเมีอัตติโนเหตังพันเตตัสสมาติหะภิกขเวยังกินทิรูปังอตติตาลัคะตัปัจจุปันนังอัจฉตังวาภาหิทตาวาโอราได้กังวาสุขุมังวาอีนังวาปานิตังวายันทูเรสันติเกวาสัพพังรูปัง เมตังมามาเนโสสะหัตเนโโหามัสมินะเมสซอัตตาติเอวะเมตังยะธาปุตังสัมมปัญญายะทัตถังยากาติเวทนาอตตตานาคาตะาปจุปปนาอจจตาวาภิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนา วาปณิตาวายาโทเรสันติเกวัสัพภาเวทนาเนตังมามาเนโสหามัสเมณเมโสอัตานิเอวเมิตังยัธะปูตังสัมมัปัญญายะทัตะพังยากาจิสัญญาอตินาอติตานาคะตัปัจจุปันาอัจฉตาวาภิทธาวาโอราติกาวาสุขุมาวา หินาวาปณิตาวาญาภุเรสันติเกวัสัพพัสัญญาเนตังมะมะเนโซหามัสมินะเมโซอัตตาติเอวะเมตังยาธาปูตังสัมมปัญญายาทัตถังเยเกจิสังขาราอติตานาคตะปัจจุปันาอัจตาวาภิทธาวาโอฬิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวา ยทตูเรสันติเกวัสเพสังฆาราเนตังมามาเนโซหามัสมีนาเมโซอัตตาติเอวเมตังยัทธาปูตังสัมมาปัญญายะทัตถังยังกินติวิญญาณังอติตานาขตะปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิตทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทูเรสันติเกวัสพังวิญญาณังเนตังมามา เนโซหามาสมินาเมโซอัตติเอมเมตังยัธาภูตังสัพสมะปัญญายทัตทพังเอวังปัสสังพิกเวสุตวาอริยสาวกโรปัสัมิงปีนิพินติเวทนาญาปีนิพินติสัญญาญาปีนิพินติสังฆาเรสุปีนิพินติวิญญาณสัมิงปินิพินตินิพินทางวิรัติ วิระคาวิมุตติวิมุตตาสมิงวิมุตตามิติยานังโหติคินาชาติวุสิตังพระมหาจริยังกตังการานิยังนับรังอิทัตตายาติปะชาราติติอิทัมโวจพัคขวาอัตตมนาปัญจวัคคิยาภิกขุภัคขวตภาสิตังอภินันทุงหิมสัมมิจาปานาเวยาการานาสมิงพันยะมานปัญจวัคคิยานัง ត្กូបណ្នើលើមក្អា packaged សកម្វ� сдел ៃ៰ស។្ពូកា u